ก็เถิบมาแดงนี้นิดนึงนิดนึงตามมาโอเค
อ่าโอเค
พี่อยากอยู่ฝั่งนี้ครับ
โอเคค่ะไปนะคะ
ได้หมด
ได้หมดเออ
อุ้ยแม่
โดนแอลนะยืน
สวัสดีค่
แม่อยู่ใกล้
ฝั่งนี้
ะ
ๆกันนะคะแม่นะ
โดนแอลนะ
เออ
เอาไปนะคะวันนี้ค่ะ
วันนี้เรียกว่า รับงาน
ออกงานคู่ครั้ง
งาน
ครั้งแรกค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
แรก
เป็นไงบ้างคะ
ครั้งแรก
อร่อยครับผมแล้วก็
อ่ะ
อ่
ออกงานคู่ครั้งแร
happy
า
กอร่อย
อร่อยและ happy ครับผม
อร่อย
อร่อย
จริงๆก็อย่างที่พูดเมื่อกี้เลยจริงๆที่เราอยากรับงานนี้มากๆเพราะว่าในรายละเอียดของตัวงานมีเขียนอย่างชัดเจนว่า
ค่ะ
จะให้พี่แอฟเขาทำอาหารให้
เอา
ทาน
ก็เลย
ครับ
passion เราแรงมากก็เลยต้องรับงานนี้
ใช่ <laughs> ใช่ใช่ใช่แล้วก็คุยกับพี่เขาเลยว่าเนี่ยพี่ enjoy enjoy ผมไม่หรอกถ้าไม่อร่อยแต่ก็โอเค
เออ
แล้วอร่อยไหม
ซึ่งก็อร่อย
แล้วอร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยครับ
แล้วหวานด้วยไหมคะ
ทำของคาว
ครับหวานไหม
เออมีของหวานด้วยค่ะบนเวทีอ่ะ
<laughs> มีของหวานด้วยใช่ใช่
หวาน หวานไหมครับ
อ้าว
โอเคนะ
อ้าว
แล้วอย่างแอปล่ะคะบางคนบอกว่าอยากมางานนี้เพราะว่าอยากชิมฝีมือแล้ว
อืม
เหตุผลนี้เป็นเหตุผลหลักที่เขาอยากทำงานนี้
ใช่
เราฟังแล้วรู้สึกไงบ้างเขารอคอยเลยนะเนี่ย
<laughs>
แอฟก็เลยถามว่าแน่นะ
เอ้ย
<laughs> แน่ใจนะ
เราไม่กดดัน
ก็เป็นครั้งแรกของแอฟเหมือนกันค่ะในการแบบ ออกอีเวนต์แล้วก็ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าไม่กดดันตัวเองหรือว่ากดดันเขาแทนว่า
ใช่ค่ะว่าแน่ใจนะถ้าแน่ใจก็เอา
ชิมแล้วจะเป็นยังไง
ยังไงก็อร่อยครับผมยังไงก็อร่อย
เออ
แสดงว่าที่ผ่านมาเพียงไม่เคยทำอะไรให้ทานเลยเหรอคะ
ยังไม่เคยครับยังไม่มีโอกาสได้ลองแต่ว่า ก็ส่วนมากก็จะเป็นการซื้อของให้ทานมากกว่าแต่ว่าพี่เขาเป็นคนเลือกร้านเก่งมาก
ค่ะ
อ่า
เก่งมากๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เราอยากชิมฝีมือเขามากกว่า
แน่นอนครับผมแน่นอนเขาสัญญาว่าจะทำสปาเกตตี้ให้ผมลองทานยังไม่เคยยังไม่ได้
ไม่ใช่
กี่เดือน
ทานเลย
กี่เดือนแล้วคะที่
แล้วคะ
อะไรนะฮะกี่เดือนแล้วนะ
สัญญา
เป็นปีแล้วมั้ง
<laughs>
<laughs>
จะมี
จะได้เนี่ยได้หม้อทอดไปแล้วจะทำไหมคะพี่แอฟ
จะทำให้ทาน
โอ้แน่นอนค่ะเพราะวันนี้เรา
เ
เออ
ลองแล้วง่าย
ออ
เออ
ทำไมเป็นเมนูสปาเกตตี้อะคะ
อ๋อไม่ตอนนั้นก็แบบนึกอะไรไม่ออกแต่ว่าหลังจากวันนี้น่าจะเป็นของทอดแล้วค่ะ
อ่าใช่ อ่า
แต่ว่าของทอดในที่นี้ก็คือยังเป็นของทอดที่ดีต่อสุขภาพค่ะ
อืม
แสดงว่าจะมีครั้งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าใช่ไหมคะในการทำให้นนกุลทาน
แน่นอนค่ะ หลังจากเราได้หม้อทอดฟิลิปไป
อ่า
เมื่อสักครู่มีการป้อนกันด้วยนะคะ
ครับผม
เขินไหมคะ
อ่า
ขอถ่าย
พี่แอฟ
ในนี้มีสคริปต์ไหมคะในเรื่องของการป้อนในสคริปต์
ไม่มีครับไม่มี
อ๋ออันนี้คือสดๆบนเวที
สดๆบนเวที
อันนั้นต้องโทษพี่เอกกี้ค่ะ
อื
เอ้ยไม่
ม
เขาทำหน้าที่ได้ดีค่ะ
โทษผมไม่โทษพี่เอกกี้นะ
ฮะ
เออไม่โทษพี่เอก
ไม่โทษเพราะว่ารู้สึกว่าดี
โอเค
ดี
ดีครับผม
คุณนนท์เขาอาจจะไปตกลงกับพี่เอกกี้หลังไมค์ก็ได้
หลังเวที
ต้องสืบนะคะพี่แอฟ
เดี๋ยวกลับไปเช็คบิล
เออแต่ว่าอาการเราก็คือแบบว่าเขินมากเลยนะครับพี่แอฟค่ะ
เขิน
เกินหรอ
ไม่เกิด
เออ
เคยเสียงเคี้ยวหรือเปล่า
ทรงนี้ไม่น่าเขินผม
เออ
ทรงนี้น่าจะเขินคนดู
เออ
เคยเสียงกรอบหรือเปล่าคะ
เออ
นิดนึงนิดนึง
เออเพราะ นนท์น่าจะรู้ว่าเวลาพี่แอฟเขินพี่แอฟน่าจะแบบ
อาการยังไง
มีการอาการเป็นยังไง
ก็อย่างเงี้ยครับ
เออเอ
อาการบนเวทีเมื่อกี้เลย
ใช่ นะครับ
แล้วก็จะแบบพูดอะไรไม่หยุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่
อ่าอันนี้คือ พี่แอฟเขิน
เวลาเขาอยู่ๆเริ่มพูดแบบรัวๆๆๆๆๆว่า
อ่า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 
อันนี้คือไม่ปกติ
อันนี้ก็ไม่ปกติ
โอ
อันนี้เป็น้การป้อนกันครั้งแรกหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
เป็นการป้อนกันครั้งแรก
ครั้งแรกไหมครับ
หน้าแดงอะพี่หน้าแดง
พี่แอฟอย่านิ่ง พี่แอฟอย่านิ่งค่ะ
ครั้งแรกบนเวทีค่ะ
เออ
แสดงว่า
ข้างล่างเวที
ก่อนหน้านี้มีการป้อนกันมาหลายครั้งแล้ว
ช่วยแก้ม
ก็เขินไปแก้มแดง
เอ่อผมทำบ่อย
อ่า
ทำให้อาหารอร่อยขึ้นด้วยไหมคะ
อร่อยขึ้นไหมครับ อร่อยขึ้นนะฮะ
ค่ะ
เป็นคำถามบังคับตอบ
เออ
เมื่อคืนไป support หนังเขาเป็นไงคะพี่แอฟสนุก
เมื่อวาน
สนุกไหม
เป็นไงบ้าง
อ๋อค่ะสนุกมากๆเลยค่ะแล้วก็
อืม
ถามต่อเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
คือจริงๆอยากไปร่วมยินดีค่ะกับผลงานล่าสุดของนนท์ค่ะแล้วก็
อืม
แล้วแอฟเองก็รู้จัก หลายๆคนในทีมงานด้วยก็อยากไปร่วมแสดงความยินดีค่ะ
อ่า
น่ากลัวไหมคะหนัง
น่ากลัวน่ากลัวสนุกตื่นเต้นค่ะแล้วก็ ที่สำคัญรู้สึกแปลกใหม่ค่ะก็เลยอยากไปดูด้วยอยากเห็นว่าเอ้ยเป็นยังไงซอมบี้ในแบบฉบับของไทยเป็นยังไงแล้วปรากฏว่า มันก็มีอะไรแปลกใหม่มากกว่านั้นค่ะ
น่ากลัวแล้วซบไหม
ซบไหมคะ
ค่ะ
ได้มีซบไหมคะ
ยังไงฮะ
คนเยอะคนเยอะ
ซบซบ
อ๋
ครับ
มันมืดมันมืด
อ มันมืดอยู่นะ
ฮะ
เอา
ค่ะอะไร
หมาย
ช็อตเลย
อะไร
ถึงคนเยอะ
ช็อตเลย
อ่ะ
ช็อตเลย
เลยไม่กล้าซบหรอ
อะไรนะ
หมายถึงคนเยอะเลยไม่กล้าซบหรอ
ใช่ใช่ครับ
อืม
เมื่อกี้พี่แอฟบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ทานป๊อปคอร์นไม่หมดเพราะอะไรคะ
อะไรนะคะ
เมื่อกี้พี่แอฟบอกว่าทานป๊อปคอร์น
เป็นครั้งแรกที่ทานป๊อปคอร์นไม่หมด
ไม่หมดเป็นเพราะอะไร
เพราะว่าหนังน่ากลัว
โอ้โห
เออ
เออ
น่ากลัวไงเดี๋ยวต้องไปติดตามเองค่ะ
เขาเล่นดีไหมคะเขาเล่นดีไหม
เออ
โอ้เขาระดับนี้
โอ
เออ้
ไม่ต้องพูดถึง
เออ
ไม่ดี
ฮะ
เออ
นนท์ล่ะครับพี่แอฟมา
พี่นนท์ชวน
อะไรนะฮะ
support เราเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจอยู่แล้วครับเพราะว่าก็ พี่แอฟก็เป็นหนึ่งในคนสำคัญของผมเนาะเพราะฉะนั้นการที่ได้มีกำลังใจจาก คนคนเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบ เราขอบคุณมากๆ
อันนี้คือเราชวนพี่แอฟไปเลยล็อกคิวหรือยังไง
ก็ตามจริงๆเราก็มีบอกล่วงหน้าพี่เขาไปแหละครับแต่ส่วนพี่เขาติดงานหรือเปล่าสะดวกไหมก็ เป็นสิทธิ์ของพี่เขาครับเราไม่ได้ไปบังคับอะไรนะ
แสดงว่านี่คือเซอร์ไพรส์นี่คือเซอร์ไพรส์ไหมคะ
เซอร์ไพรส์ที่ไป
ก็ถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมคือพอเรามีชวนไปแล้วอะครับสุดท้ายแล้วคือพอพี่เขามาได้เราก็ดีใจแต่ว่ามันไม่ใช่ถึงว่าโอ๊ยเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ย
แล้วแอปนี่คือล็อกคิวให้เลยหรือเปล่าสำหรับคิวหนังเมื่อวานพอเขาชวนแล้ว
แหม
ก็เลยเห็น story ของนนกุลติดแม่แอฟด้วย
อ่าใช่ ก็ดีใจครับที่พี่เขามา
แต่พอมาถึงงานเนี้ยหลายคนก็ตั้งตารอเนาะแล้วพี่เอกกี้พูดบนเวทีด้วยว่า ออกงานครั้งแรกในฐานะคู่รักอะครับ
เออ
อันนี้ยังไงคะ
พี่แอฟอย่านิ่งสิคะพี่
จะให้พูดอะไรอ่ะ
อันนี้ อันนี้คือแสดงว่าเรียกได้แล้วใช่ไหมคะ
เออ
เรียกได้ยังครับ
อย่าโยนสิ
เอ็ก ยอมรับไหมคะตามที่พี่เอกพูดเลยไหมคะ อะไรเป็นแบบนั้นเลย
น้อม รับคู่รักคำนี้ได้ไหมคะ
น้อมรับคำว่าคู่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรา
อ่ะไม่รู้ไม่ได้เตรียมมา
เราน้อมรับคำที่ทุกคนพูดครับ
โอ
เราน้อมรับคำที่ทุกคนพูดครับ
้
ส่วนตัวแล้วอย่างที่ผมบอกเลยว่า เราอาจจะยังไม่ได้ใช้คำนั้นอย่างเป็นทางการเท่าไหร่นะแต่เวลาถ้าเกิดมีคนอื่นพูดอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจแล้วก็โอเค
ค่ะ
ไม่ติดไม่ติด
เราไม่ติดครับเราไม่ติดใช่ใช่ใช่
แสดงว่าแอปก็อนุญาตใช่ไหมคะ อนุญาตใช้คำว่าคู่รักคุณรัก
จะได้เขียนข่าวง่ายๆ
จะได้เขียนข่าวตรง
ฮะ
อ๋อจะเขียนข่าวง่าย
ประเด็น
ใช่ค่ะ
เหรอคะหรือจะช่วยคิดคำอื่น
จะพี่แอฟจะช่วยคิดเหรอคะ ทำอะไรดีคะ
ทำอะไรดิ
โอ้ยอย่าโยนมาที่แอฟสิ
เออ
อะไรก็ได้ค่ะอะไรก็ได้ค่ะ
อะไรก็ได้เลยครับอะไรก็ได้
งั้นก็คู่รัก
อ่ะแล้วเวลา
อะไรก็ได้ที่ทุกคน happy
แสดงว่าคู่รักก็ได้เนาะอนุมัติ
เออ
ก็จริงๆผมก็มีเห็นคนใช้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็
เออ
ได้ครับได้เลยได้เลย
แล้วเวลาแนะนำตัวแนะนำให้คนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเราแนะนำกันว่ายังไงว่าอันนี้เป็น แฟนผมครับหรือคนรักผมครับหรืออะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
ผมส่วนตัวตอนนี้ผมยังบอกว่าผมเป็นคนคุยกับพี่เขานะแต่ว่าเป็นคนเดียวที่คุยครับแล้วก็เป็นคนสำคัญที่สุดแล้วตอนนี้ครับผม
แต่พี่เบิร์ดก็แซวพี่แอฟนะว่าตั้งแต่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดแซวค่ะ
อ๋อ พี่เบิร์ด
เออ
เจอรุ่นนั้นเข้าไปก็เลยแบบไม่
ไปไม่เป็น
ไปไม่เป็น
ค่ะก็ค่ะ
เอออ่ะเหมือนล่าสุดพี่อ้ำอธิชาติแซวว่าตั้งแต่พี่แอฟแบบนนกุลเหมือนแบบ
พี่อ้ำ เหมือนกัน พูดเยอะ
พูดเร็วขึ้นแบบตอบแบบฉะฉานขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอันนั้นเพราะว่าโดนเพื่อนแกล้งบ่อย
อ๋อ
เอออ๋อไม่ได้เกี่ยวกับมีนนท์
ก็คือ
ไม่นะ
ไม่น่าเกี่ยวอะน่าจะเป็นเพราะว่าพี่เขาทำงานพิธีกรมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้แบบ up skill up level
แล้วพี่แอฟรู้สึกว่าตัวเองพูดเร็วขึ้นไหมครับ
ก็ค่ะ
หรอ
แล้วก็แบบหมายถึงว่าเป็นรู้สึกเปิดมากขึ้นกล้าพูดกล้าคุยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่แอฟว่าก็คงมีส่วนจากการทำพิธีกร
อืม ค่ะ อย่างแบบ
ในหลายๆรูปแบบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้ว่าเวลาที่ไปเจอหลายๆคนแล้วเขาแซวเขาพูดถึงเรามันรู้สึกยังไงบ้าง
อย่างสามแซ่บอย่างเงี้ยแขกรับเชิญเล่นทุกคนเลย
โอ้
เดี๋ยวนี้มีชื่อนนท์ทุกเทปเลย บางทีก็รู้สึกเกรงใจ
<laughs>
ไม่เลยฮะดีดีซะอีก
อืม
ดีซะเองอ๋อ
อ้าว
แสดงว่านนกุลก็ happy ทุกครั้งที่มีคนแซวใช่ไหม
happy อยู่แล้วครับ
เออ
happy แน่นอนครับผม
เออ
แล้วตัวแอฟล่ะคะ ชินหรือยังเวลามีคนแซวเพราะแซว
ค่ะ
เมื่อยแก้มหมดแล้วเนี่ย
กันเยอะมากจริง
ก็ชินค่ะแต่อย่างที่บอกก็บางครั้งความรู้สึกที่ตามมามันก็คือเกรงใจอะบางทีเราก็แบบ บางทีมันอาจจะเป็นงานสัมภาษณ์หรือบางทีอาจจะเป็นงานขายของหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า บางทีมันก็
อ๋อแต่ไม่ต้องเกรงใจเลยครับ
แยกกันไม่ขาดระหว่างเรื่องส่วนตัวกับการทำงานบางทีก็จะเกรงใจก็จะแบบบอกเขาหลังไมค์ว่าเออวันนี้ไปทำงานอันนี้มาแล้วมันอาจจะมีแบบ
อ๋อ เข้าใจ
mention ถึงนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนนท์เขาก็น่ารักเขาก็เข้าใจอะค่ะ
ซึ่งเราก็เต็มใจทุกครั้งที่โดนพูดถึงอยู่แล้ว
อ๋อแน่นอน
นี่
อย่างพี่แอฟเองหลายๆครั้งให้สัมภาษณ์ชื่นชมว่าแบบคือนนท์ดูแลพี่แอฟดีแต่ไม่ใช่ดูแลแค่พี่แอฟดูแลคนรอบข้างน้องปีใหม่หรืออะไรเงี้ยรู้สึกยังไง
โอ้ ผมว่าผมก็ทำตามธรรมชาติของผมครับแต่ว่าก็คงไม่ได้โอ้โฮคงไม่กล้าพูดไม่กล้าอวยว่าเราทำดีมากมายอะไรขนาดนั้นหรอกครับก็ทำตามที่เราพอจะรู้พอจะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคงไม่ได้แบบบางรายละเอียดผมว่าพี่เขาอะโอ้โฮอีก level หนึ่งเลยดีกว่าผมเยอะเลยครับผม
ก็คือถ้าเทียบกัน
สู้พี่เขา
พี่แอฟดูแล
โอ้โฮพี่เขาเหนือกว่าเยอะเลยครับใช่ๆเพราะว่าพี่เขาเป็นโดยธรรมชาติพี่เขาคือเป็นคนที่
detail เยอะกว่า
take care ทุกคนได้แบบดีมากๆอยู่แล้ว
แล้วชอบไหมคะ
ชอบครับ
นี่ชอบมากไหมคะ
ชอบมากๆครับ
ชอบใครอ่ะ
ชอบ
แล้วแอฟล่ะคะ
ชอบพี่แอฟนี่แหละครับ
เอาแล้วแม่ แม่สู้เขาค่ะแม่
แอปเขาหลงกลเขานะเนี่ย
หน้าแดงกว่าพี่แอฟแล้วอ่ะ
หลงกลนะ
ก็เขาชมมาสักขนาดนี้
แอฟอย่ายอมแพ้แอฟสู้เขา
แล้วพี่แอฟชอบไหมคะ
ติดตาย
สู้กลับค่ะ
จะเอาให้ได้เลย ค่ะ
พี่แอฟอย่าทำให้เสียชื่อ
ฮะ
อย่าเสียชื่อ
พี่แอฟเราต้องใจสู้ค่ะ
เออเหรอ
อ่ะพี่แอฟชอบไหมฮะ
ชอบไหมคะ
ชอบไหมครับ
ก็ชอบถึงได้ยืนอยู่ตรงนี้
โอ้ พอแล้ว
เออพอละ
สบายใจ
เออ
เรื่องของไม่ไหวแล้วอ่ะ
มีคนอีกค่ะ ร้อนมากเลยครับแม่ ร้อนเปล่า
เออ
มอทอร้อน
อ่ะโอเคนะจบไหม
โอเคค่ะขอบคุณ
เออ
อัปเดตหลังจากนี้จะมีงานคู่อีกไหมคะ
อ๋อไม่ติดเลยฮะก็มีอีกก็ได้ครับคือถ้าคิวมันตรงกันแล้วมันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเค เราก็ยินดีมากๆ
อย่างเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดคือเรื่องอะไร
ในการรับงานคู่
คิวค่ะ
อ่า
ที่ผ่านมาอุปสรรคคือคิว
เขาจีบกันแต่เปิด
ใช่ใช่ใช่มันก็จะเป็นแล้วก็ข้อรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับผมไม่ได้มีอะไรมาก
ค่ะ
เอ้ย
ผมพูดตรงนี้ทุกคนเป็นพยานเลยถ้าเกิดพี่เขาร้องผมร้องถ้าพี่เขาร้อง2เพลงผมร้อง4เพลงเลย
อ่ะนอนพูด
โอ้
เอาแล้ว
พี่แอฟมีเงื่อนไขอื่นไหมคะถ้าพี่แอฟจะร้องเพลงไงคะ
วันนี้ก็คือการแบบว่า ข้ามกำแพงของแอฟอย่างนึงแล้วนะ อาหารเนี่ยจะให้ข้ามไปร้องเพลงอีก
<laughs> ค่ะ
เขาพูดตั้งแต่งานคุณแป้งแล้วว่าอยากเห็นพี่แอฟ
ใช่
อุ้ยตอนนี้รู้สึกเขาดาวมากเลยว่ากลัวปีใหม่มากเลย กลัวมากเลยอะ
ใช่
พี่เขาสัญญาไปแล้วนะ
ค่ะ
ใช่
เออ
สัญญาไปแล้ว
กำลังจะกระซิบบอกพี่แป้งว่าเราเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานไหมคะ
เป็นอะไร
แต่ถามว่าซองไปหรือยังคะ
ค่ะ
ไปสมัครเรียนร้องเพลงก่อน
เปลี่ยนรูปแบบก็ยังร้องได้อยู่
เอ้ย
เปลี่ยนรูปแบบก็ยังร้องได้
จะรอนะคะ
รอผมก็รอเหมือนกันครับ
โอ้กดดันกดดัน
เออ
อ๋อ ได้ครับ
ส่งปีใหม่ไปแทนได้ไหมคะ
อะไรนะ
ส่งปีใหม่
ส่งปีใหม่ไปแทนได้ไหมร้อง
น้องปีเขาร้องได้อยู่แล้ว
เออ
น้องปีเขาร้องเป็นประ
ปีต้องร้องอยู่แล้ว
ปีต้องร้องอยู่แล้ว
จำเลย
เดี๋ยวปีร้องแถมเต้นด้วย
เออ
แน่
ถ้าเกิดให้แอปร้องให้แอปร้องแนวไหน
สมมุติ เข้ามาใกล้ๆ สมมุติเฉยๆสมมุติยังไม่ได้
นึกตัวเองไม่ออกเลยค่ะ
ครับผม
เออ
เอาชื่อเพลงก็ได้ค่ะชื่อเพลง
อยากให้ร้องเพลงอะไรคะ
เพลงรัก
เพลงอะไร เพลงอะไรดีผมขออันนี้ก็ได้ ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าก็ได้
เออ
เพลงที่ติดหู
มันดูเป็นแอปมากเลยนะ
ไม่อะไรก็ได้ ยังไงก็ได้
โอเคไหม
โอเคนะโอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะครับพี่แอฟ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สนุก